ไปแล้ว คุณคงลืมนะคะ ว่าที่คุณเนี่ยยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตขนาดเนี้ยไม่ใช่เพราะใช้กระเป๋าอียาคนนี้นะ
โอ้โห อะไรนะ
เออ แล้วครับ โอ้ตอนนี้สเปนนำสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
ภรรยา นี่มันจะมากไปแล้วนะ ฉันเป็นผัวของเธอ เธอพูดแบบนี้ ไม่ให้เกียรติฉันมากเลย กับแค่ขอโทษลูกแค่นี้ ไม่ได้หรือไง
อันนี้ฉันทำมันมากไปเหรอคะแล้วที่กูทำมันไม่มากเหรอกูจะไม่ลงไม้ลงมือขนาดเนี้ย
มันน้อยไม่ได้ซ้ำไป
กูไม่คิดมากเหรอฮะผู้หญิงฉันจะเจ็บไหมฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะทำอย่างนี้ได้ยังไงเป็นเรื่องผู้ชายพอหรือเปล่า คงลืมใช่ไหมลืมไปแล้วใช่ไหมว่าที่ไหนที่ได้ดีกับผู้ชายกับผู้หญิง
โอ้โหอะไรยะ
โอ้ตอนนี้นำไปห่างไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ สเปนใกล้ได้แชมป์ไปเต็มที่แล้วครับ
จะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำไม
เอาละครับ สวิตเริ่มนี้
ไอ้ล้าใจ
สวิตเริ่มต่อต้นมาแล้ว
ภรรยา
อ้าว
เอาแล้วครับ
คืนไอ้กับผัวเลยเหรอ
กูให้กับมึงอ่ะ กูทนไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหวให้กูไปเลยให้กูไม่รู้กูทนอะไรไปหาไปเอาอ่ะฮะนี่กูเป็นผู้หญิงนะกูเป็นเมียมึงนะกูมีเป็นผู้มีพระคุณกับมึงนะมึงเตะกูนี่ได้ไง
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
กูไม่ถอนหรอกกูทนไม่ไหวแล้ว
บอกให้ถอนไง
กูไม่ถอนไงวันนี้กูสู้ขาดใจ เอามามึงอยากจะตีกูมาเราสองคนมาตีกันเลยเอาเลยเอาเลย
จะเอาตายไปข้างนึง
ไปไปไปครับเฮ้ยโอ้โหอะไรโอ้โห นี่ โอ้ย นี่โอ้โห โอ้โห โดนไปสามดอกครับตวิท โอ้ตวิทชักตวิท
ทนไม่ไหวแล้ว
อืมโอ้ ดูมัน
เอาอีกไหม
ดูมัน เอา เอา มึงเข้าไปดูว่าแม่กูทำอะไรวะ
พ่อ
ทำอะไรลูก
พ่อครับมึงอยากรู้ น่ะนี่มันทำเงี้ย มันอะไรวะ
ภรรยา
มันทำอะไร
เธอทำอะไรเนี่ย
ทำอะไร
กูจุก กูด่าแม่มึงชื่อหยิบ
อ๋อ ยายชื่อหยิบ
กูด่าแม่มึงอะ นี่มึงทำกับกูขนาดนี้เหรอ
ฮะ
ไอ้ไทย
อะไรขึ้น
นี่มึงทำกับกูไอ้พวกนี้ขนาดนี้เหรอ
มาลูก
มันขึ้น
มันมากเกินไปแล้วมันมากเกินไปแล้ว ลูกผู้หญิงโดนผู้ชายทำขนาดนี้แล้วมันไม่ใช่หน่อยมันเป็นผัวด้วย
เป็นไงบ้างลูก
มึงทำขนาดนี้
เจ็บตรงไหนนิดหน่อย
ผู้หญิงที่ไหนจะทนได้แม่เลิก มึงกับกูเลิกกันไอ้ไทย
เออเอาเลย
มึงกับกูเลิกกันแน่นอนกูไม่ทนหรอกทนอยู่กับผู้ชายแล้วทั่วเลยแน่มึงยังไงกูไม่ทนแน่
โห นี่ นึกว่าจะง้อเหรออยากเลิกก็ไป
โอ้ ยมันไม่ อ่ะ มึงไม่เหรอไม่เหรอ กูก็ไม่อยากจะดีกับมึงนักหรอก กูไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยยังไงกูก็ไม่อยู่กูไปเก็บของกูก่อนรอกูเดี๋ยวหนึ่ง